คลิปนี้จะมาทำการถอด และล้างเครื่องเปลี่ยนตัวจับ นาฬิกา นำเข้า จากประเทศอียิปต์ครับ เป็นนาฬิกาไขลาน การเปิดฝาหลัง ใช้หมุนเกลียวครับ ใช้หมุนเกลียวเอา และ ถอดเม็ดมะยมก็เช่นกันครับ ไขตรงน็อตตรงเม็ดมะยมนี้ออก3รอบหมุนออก3รอบ แล้วค่อยๆดึงเม็ดมะยมออกได้ครับ แล้วด้านหน้าปัดก็เหมือนกันครับต้องหมุนเกลียวหน้าปัดออกเหมือนกันครับ บาง ในการรุ่นใหม่ๆบางยี่ห้อ ใช้งัดเอานะครับในใช้หมุนเกลียวครับ แล้วยกเครื่องออกมาครับ ใช้ตัวจับเข็ม ดึงจับเข็มออกครับ แล้วไขน็อต ยึดหน้าปัดออกครับ2ตัวครับตรงนี้ครับ ไขออก ค่อยๆแซะหน้าปัดออกครับ จากเข็มชั่วโมงจากแบ่ง และนาฬิการุ่นนี้ เราลองหมุนลานหนึ่งรอบนะครับ ตัวล็อกลานจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะดีดขึ้นแล้วจับปล่อยออกมามันจะล็อกมาที่ลานครับ เราจับเขาไว้ไม่ให้เขากลับมาล็อกลานครับ แล้วเราก็คลายลานออก คลายลานออกให้หมดครับ นาฬิกาเรือนนี้ การถอดตัวจักรออกจะถอดทีละสเต็ปนะครับ ถอดแกนสายใยออกก่อนครับ จากกรอบ ชุดจากกรอบ ออกมาเสียก่อน ยกชุดจากกรอบ ออกมา วางไว้ก่อนครับ และ แผ่นทับจากเหล็กครับ แผ่นทับจากเหล็กนะครับ แผ่นทับจากเหล็ก แผ่นทับจากสารครับ จะแยกออกแต่ละอันนะครับ อันนี้รุ่นเก่ามากๆนะครับ และจากแผ่นทับจากคอม้าครับ นะครับจากคอม้า และ แผ่น ทับตัวจักร ตัวกลางครับ แล้วยกแผ่นจับทับจากตัวกลางออกมาครับ แล้วดูตัวจักรว่า ให้จำตัวจักรไว้ครับ ตัวจักรที่อยู่ตำแหน่งใด ตำแหน่งไหนครับ ถ่ายรูปไว้ก่อนครับ แล้วจำไว้ ถอดจักรทุกตัวล้างทำความสะอาดครับ
คนของจีนไหน ตรงไหนอ่ะ 100
จากทุกตัวนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยการล้างใช้แปรงถูครับ เมื่อล้างตัวจักรทุกตัวเรียบร้อยแล้ว นำน้ำมันมาครับ ดึงมา เม็ดเดียวครับหยอดตรงกลาง รูที่เราจะต้องนำตัวจักร ใส่ไปไว้ครับ หยอดทุกรูครับ หยอดทุกรูที่เรานำตัวจักรลง ที่เราจะต้องนำตัวจักรลงไปครับ แล้วมาดูการประกอบกันครับ ประกอบกระปุกลานเข้าไปก่อนครับ ใส่จักรตัวที่หนึ่งลงไปก่อนนะครับจักรตัวนี้จะเป็นจักรวินาทีนะครับ เป็นจักรวินาทีตัวที่หนึ่งครับเอาด้านยาวลงครับ แกนที่ยาวลง จากตัวนี้จะเป็นจักรวินาทีนะครับลงช่องนี้ครับ เอาด้านยาวลงนะครับ ลงช่องที่สองก่อนครับ หรือว่าลงช่องที่สองไว้แล้ว ก็ตามด้วยจักร ตัวที่สองครับจักรตัวที่สอง สอดเข้าไปใต้ครับ เอาด้านที่ไม่มีเฟืองลงไปครับ ขั้นตอนนี้นะครับ จะวางทับให้ตัวจักร กลางลงไปก่อนครับวางแผ่นทับจักรกลางลงไปก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้วางแผ่นทับจักรกลางลงไปก่อน จักรแต่ละตัวเนี่ยจะมีตัวทับจักร แต่ละตัวแต่ละตัวแยกกันนะครับ ใส่แผ่นทับจักรตัวกลางลงไปก่อนครับ ตัดสายใช่ไหมครับ วางแผ่นทับจักรตัวกลางลงไปแล้ว ก็จับจักรให้เข้า ตำแหน่งนะครับให้เรียบร้อยครับ แล้ววาง จากเข็มวินาทีเราวางลงไปแล้วนะครับนี่ก็ตามด้วยแผ่นทับ ตัวจักรเข็มนาทีครับ จากเข็มวินาที วางทับให้ลงตำแหน่ง
ไปซื้อยาตรงนี้มันไม่มีไม่ถูกใจสีไม่เอาปิด50 บาท นะ50 บาท อะไรเนี่ยแต่มะละกออีกโอ้โหกินกันไม่หวัดไม่ไหวบอกไว้หา
ตามยึดด้วยน็อต อันละ1ตัวครับ แผ่นทับจักรตัวนี้เฉพาะ มีเฉพาะเป็นของใครของมันนะครับ แผ่นละ1ตัว1ตัว เมื่อวางทับจักร ใหญ่จาก1จาก วินาทีคือจากตัวที่2ลงไปแล้ว ก็ตามด้วยจักรเหล็กครับ จักรเหล็ก ทางสั้นลงครับทางสั้นลงแล้วสอดลงใต้จากตัวที่2ครับ สอดลงใต้ วางให้เข้ารู วางให้เข้ารูเสร็จก็จับ แผ่นทับตัวจักรเหล็กมาครับ จะมีแต่ละตัวตัวละ1แผ่นครับ แล้วจับจักรเหล็กให้ลง ให้เข้าตำแหน่งครับ และตามด้วยน็อต จับด้วยน็อตไว้1ตัวครับ แผ่นทับตัวจักรนี้ แต่ละตัวจะอยู่แยกกันนะครับ เป็นของใครของมัน วางไปแล้วจากตัวจักร วางไว้แล้วจัดตัวจักรให้เข้า สังเกตว่า แผ่นทับตัวจักรแต่ละตัวจะแยกกันนะครับ แผ่นแรกแผ่นใหญ่สุดเนี่ย จะวางทับตัวจักร จากเข็มนาทีครับ และจักรตัวที่1ไว้ครับ แผ่นที่2จะวางทับตัวจักรแผ่นตัวที่2ครับ แผ่นที่2วางทับตัวจักรแผ่นที่2แผ่นที่3จะวางทับจักรเหล็กครับ และแผ่นที่4นี้ วางทับจักรคอม้าครับ แต่ละตัวจะแยกกันอยู่นะครับ เราวางตัวจักรคอม้าลงตำแหน่งครับ วางให้ลงตำแหน่ง รูด้านล่างนะครับ เอาทางด้านยาวลงนะครับ วางให้ลงตำแหน่งรูด้านล่าง เมื่อลงรูด้านล่างดีแล้ว ก็วางแผ่นทับ จากคอม้าลงไปครับ วางแล้วจัดคอม้าให้ลง รูด้านบนอีกครับ ลงทั้งรูล่างรูบนครับ เมื่อจัดจากคอม้า เข้าตำแหน่งดีแล้ว ก็ลองเขี่ยดูนะครับ จะดีดซ้ายขวาไปเองครับ แล้ววางด้วยจักรสายใหญ่ จักรกรอกครับจักรกรอกตัวนี้เรียกว่าจักรกรอก วางให้ ทับทิมสอดเข้ามาในคอในง่ามคอม้านะครับ กะเอาครับกะให้วางให้เข้าสอดพอดีเลย ถ้าหากทับทิมสอดพอดี ก็จะ ตัวจักรก็จะทำงานได้แบบนี้ครับ ถ้าตัวจักรยังไม่เข้าง่าม จะทำงานแบบนี้ไม่ได้ครับ สอดเข้าง่ามคอม้า เมื่อเข้าง่ามคอม้าเรียบร้อยตัวจักรจะเดินแบบนี้ครับ เดินและมีแรงมาก ถ้าคว่ำลงก็ยังเดินอยู่ครับ คว่ำลงก็ยังเดินหงายก็ต้องเดินครับ ถ้าคว่ำลงไม่เดิน แกนใยตัวนี้จะเสียครับด้านบนนะครับ ทีนี้ก็มาประกอบตัวจักร ชั่วโมงครับ ใส่ตัวจักร ที่เราถอด ชุดไขลานออกมา ตัวนี้หลุดนะครับ ตัว อยู่ด้านล่างจักรชั่วโมง และจักรชั่วโมงครับ แล้ววางแผ่น ปิ้นเล็กๆครับวางทับแผ่นจับชั่วโมงไว้ป้องกันไม่ให้ กระเดิบออกมานะครับ และประกอบ กลับเข้าไปครับ การประกอบ ก็ขันน็อต ล็อกเม็ดมะยม กลับคืนเข้าไปครับ ขันเกลียวที่เราถอนออกมา 3-4 รอบนะครับ ขันกลับเข้าไป แล้วดึงเม็ดมะยมดูครับขันแน่นพอตึงมือครับ แล้วดึงเม็ดมะยมดู การตั้งเข็ม ครับตั้งเข็มได้แบบนี้ก็ใช้ได้เลยครับ โอเคครับ